ส่งออกที่ตลาดกัมพูชาในช่วงเดือนนี้มีปริมาณการส่งออก 45 ตัน มูลค่า
เมื่อกี้ได้ฟังการ เสวนาเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่า
ให้เป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร จึงได้จัดทำโครงการ ส่งรูปสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐาน กิจกรรมส่งเสริมการเลี้ยงไก่พื้นเมือง โดยไข่
ศักยภาพอีกอันหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษก็คือเรื่องว่าจะเป็นเรื่องของพันธุ์สายพันธุ์ที่
ไก่พื้นเมืองสัตว์เศรษฐกิจ โอกาสที่สดใสสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร การพัฒ
ในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็หลายท่านนะครับ เป็นปศุสัตว์จังหวัดท่านนายอำเภอเมืองศรีสะเกษ
เมือง กิจกรรมสานสัมพันธ์ชาวไก่ ผู้ขายพบผู้ซื้อ
ท่านเกษตรจังหวัดนะครับท่าน เกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับประมงจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยสัตว์ศรีสะเกษนะครับท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและก็พัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดยโสธรนะครับท่านผู้อำนวย เสียงปรบมือดังๆครับคุณวัฒน์นะครับของการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ครับแล้วก็เราจะเริ่มประกวดครับสุภานี 13.009
ใช่ค่ะ นะคะ ซึ่งวันนี้ท่านสามารถลงทะเบียนได้จนถึงเวลา 12 นาฬิกาโดยประมาณ
เหลือเวลาอีกประมาณ
ทั้งการลงข้อตกลงกันใน MOU ส่งเสริมการเลี้ยงไก่พื้นเมือง
ลงทะเบียนของเรา ลงชื่อในการประกวดได้เลยนะครับตอนนี้ท่าน รองผู้
ดูแลต่อจากเรา
จริงๆเขามารอสองคนนี้
มาร่วมกับเราด้วยและที่สำคัญ
การออกร้านโอท็อปและการจัดนิทรรศการของหน่วยงาน
วิทยากรนะครับและที่สำคัญเราก็ยังมีทางภาคเอกชนเรียนว่าในเรื่องของการพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ เรามาให้ความรู้กับเรานะครับแล้วก็ทางพี่น้องเกษตร
สองไปไหนแล้วมารอสองคนนี้นะครับ MC สาวโสธรเรา
ค่ะ
ขอเสียง
เฉพาะในเรื่องของโคเนี่ยเรามีประมาณ 530,000 กว่าตัวก็ที่เลี้ยงเฉพาะไก่ เราก็ยังมุ่งนะครับในเรื่อง
เขาเอาไก่มาขายหรือเปล่าคะวันนี้มีไก่ไหมคะไม่น่ามีไก่มาขายกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆนะที่มาร่วมนะคะออกบูธกับเราไม่ การเขาเรียกว่าเรียกอะไรนะพัฒนานะคะในเรื่องของต่างๆอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแหละนะคะแล้วก็ที่สำคัญ
ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับวันนี้ท่านอาจารย์มาด้วย
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์